สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Stone Age Begins นะครับผม ก็วันนี้จะมาเปิด กล่องรูนครับผมขอเรียกว่ากล่องรูนแล้วกันนะครับ ก็ไปดูกันว่ากล่องรูนนั้น ได้มายังไงนะครับ กล่องรูนนะครับก็จะได้มาจากพวกบอสโกดจากกลเบบาจากกลดอดกกแล้วก็นอนอนะครับ ก็ถามว่าทำยังไงครับแบบเยอะๆอย่างนี้ก็ ถ้าสมมติมันขึ้นมาว่า ให้แบบเราไปเข้าร่วมเนี่ยก็แค่เข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่ากวาดล้างกับเริ่มนะครับเราสามารถกวาดล้างครั้งแรกฟรีนะครับผม สามารถใช้ได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องเข้าไปตีนะครับกดกวาดล้างแจมๆเข้าไปแล้วก็ได้กล่องมาอย่างนี้นะครับ แล้วมาดูครับว่ากล่องมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากจะเป็นบอสของตัวนี้ครับก็จะมี โมกาโรส แล้วก็เหมือนหินอำลาของโมกาโรสแล้วก็ หินผลึกนะครับแล้วก็รูน3อย่างก็คือมีรูนเรื่องลือหายากแล้วก็คุณภาพนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดประมาณ20กล่องนะครับ ไปลุยกันเลยครับดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ หินผลึกครับได้มา11ชิ้น ต่อไปครับ โอ้ หินเรื่องลือครับต้องการครับต้องการ ต่อไปครับ โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มาติดกันเลย โอ้3กล่องรวด เฮ้ย ก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร <laughs> เก็บไว้ช่างมัน นึกว่าได้แบบตัวตำนานอะไรอย่างนี้โหจะดีใจมากครับ โอ้2ชิ้นแล้ว ตัวต่อไปครับ บางทีก็มันเป็นความคิดส่วนตัวผมนะแบบดองๆไว้เปิดทีเดียวมันรู้สึกเหมือนกับว่าได้ของดีกว่าแบบ ตีเสร็จแล้วเปิดเลยครับมัน รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยได้ของดี ได้แต่พวกขยะครับ เนี่ยโอ้โห3ชิ้นละ โอ้อันนี้ก็พอใช้ได้ พอโอเคอยู่นะครับ โอ้โห อือหือ โอ้แย่แย่ โอ้ เยี่ยม โอเค ว้าว เก็บอีกนานเลยครับแหม ก็ประมาณนี้นะครับ ของที่ได้ก็ได้เรื่องลือมาประมาณ3ชิ้นนะครับ ต้องการก็คือรูนเรื่องลือนะครับ ที่ต้องการมากสุดนะครับ ถ้าอยากชมคลิปต่อไปก็กดฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม